ในการควบคุมป้องกันโรคนะครับเราจะส่งทีมที่เป็นบุคลากรด้านสาธารณสุขออกไปสอบสวนโรคเปรียบเสมือนเราเป็นตำรวจ แต่เราไม่ใช่ตำรวจที่ไปสืบหาผู้ต้องสงสัยนะครับเราไปสอบสวนสืบหาแหล่งแพร่เชื้อต้นตอของการติดเชื้อ เพื่อเป็นการกำจัดและก็ควบคุมโรคที่จุดตั้งต้น ไม่ให้แพร่เชื้อกระจายต่อไป ในกลุ่มที่เราไม่สามารถ identify ได้แต่แรก ตัวอย่างเช่น กลุ่มที่เป็นผู้ป่วยที่ walk in ไม่เคยมีเป็นผู้ประวัติสัมผัส ไม่ได้มาจากพื้นที่เสี่ยงอะไรที่มารายงานตัวกับเรา อยู่ๆมาตรวจแล้วพบว่าการติดเชื้อเลย เราต้องใช้เทคโนโลยีอื่นตัวอย่างเช่น เรื่องทำความร่วมมือกับของการสื่อสาร เรื่องของการขอตำแหน่งที่อยู่จากการใช้สัญญาณเบอร์โทรศัพท์ว่าเขาเคยอยู่ที่ตำแหน่งไหนบ้าง เพื่อเราจะได้ไปสืบหาค้นหาผู้สัมผัส นี่คือสิ่งที่เราเคยใช้ผ่านมาในอดีตครับ
ช่วงที่เราทำงานโควิดช่วงต้นปี 2563 ที่มีการระบาดเยอะๆนะครับกรมควบคุมโรคก็เป็นเหมือนตัวหลักของประเทศที่ได้รับมอบหมายให้บริหารจัดการเรื่องสถานการณ์โควิดทีนี้ตอนนั้นก็จะมีอาสาสมัคร รวมทั้งอาสาหลายๆทีมที่เสนอเรื่องเทคโนโลยีนวัตกรรมเพื่อทำให้กระบวนการทำงานควบคุมโควิดของเราดีขึ้นเข้ามาคุยกับกรมควบคุมโรคตอนนั้นที่ทางสวทช.กับทางสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลเข้ามาคุยกับกรมควบคุมโรค ตัวกองนวัตกรรมและวิจัยสมัยนั้นเรามีอีกหน่วยหนึ่งคือศูนย์นวัตกรรมด้านสุขภาพและป้องกันควบคุมโรคเราก็ได้รับมอบหมายมาว่าให้เป็นหน่วยที่ทำงานคู่กับนักวิจัยทีมนี้นะครับเป็นการกระบวนการทำการ assess idea ว่าใช้ได้ไหมเหมาะสมกับกระบวนการใดในการควบคุมโรคของกรมควบคุมโรคดั้งเดิมนะครับเราก็เลยมีการ ทำงานควบคู่กับนักวิจัย
ตอนนี้นะคะก็คือว่าคนที่เป็นผู้ที่มีความเสี่ยงนะคะเมื่อได้รับการแจ้งจากโรงพยาบาลว่าเขามีความเสี่ยงหรือว่าจากด่านตม.ต่างๆว่ามีความเสี่ยงนะคะทาง ผู้ที่มีความเสี่ยงจะต้องมีการติดตั้งตัว DDC-Care App นะคะแล้วก็จากนั้นก็คือจะต้องมีการใส่ประวัติส่วนตัวมีประวัติความเสี่ยงแล้วก็ต้องมีการรายงานสุขภาพแล้วก็ในระบบเนี่ยก็คือจะมีการจัดเก็บ GPS แล้วก็ส่งข้อมูล GPS ทุกๆ10นาทีมาให้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาเปิดมือถือหรือไม่นะคะข้อมูลต่างๆเนี่ยจะถูกส่งเข้ามาในระบบเราก็จะทำการวิเคราะห์และถ้าทำการประเมินระดับความเสี่ยงซึ่งการประเมินระดับความเสี่ยงเนี่ยก็คือจะเป็นไปตามเกณฑ์ที่กรมควบคุมโรคกำหนด
คือตัวฟังก์ชันของ DDC-Care ที่เราใช้กับโควิดตอนนี้มีอันหนึ่งที่ดูเหมือนว่าจะตอบโจทย์ได้มากทีเดียวก็คือปกติเวลาที่เราควบคุมโรคอื่นๆนะนอกเหนือจากโควิดนะครับ กลุ่มผู้สัมผัสเสี่ยงสูงเนี่ยเราก็จะทำเจ้าหน้าที่นะก็จะทำการแนะนำให้ผู้ป่วยสังเกตอาการ ตาม แต่ละโรคนะครับแล้วก็ปล่อยเขากลับบ้านโดยหวังว่าเขาจะ ดูแลตัวเองนะครับ แต่อย่างไรก็ตาม ตัว DDC-Care สามารถเป็นช่องทางให้ เจ้าหน้าที่กับผู้สัมผัสเสี่ยงสูงหรือผู้เสี่ยงมีอาการเหล่านั้นคอย มอนิเตอร์ อาการระหว่างกันได้
เรามองว่าโรคระบาดเนี่ยเป็นโรคที่จะมีขึ้นมาในอนาคตนะครับ ตอนนี้มีโควิดอนาคตก็จะมีโรคอื่นนะครับ เราพบว่าประเทศจำเป็นจะต้องมีเครื่องมือตรงนี้เพื่อรองรับการเกิดโรคใหม่ในอนาคตนะครับเรามีการคุยกับกรมควบคุมโรคนะครับเรามีการคุยกับสำนักงานรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์นะครับในการทำแผนพัฒนาให้แพลตฟอร์ม DDC-Care เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มของประเทศเพื่อรองรับโรค อุบัติใหม่และอุบัติซ้ำในอนาคตให้ได้ครับ